บทที่3การวิเคราะห์ข้อมูลการจัดการมาตราส่วนเปิดเชลฟไฟล์ชื่อเจ้าพยาขึ้นมาค่ะจะปรากฏชั้นข้อมูลเจ้าพยาที่ยังไม่มีค่าพิกัดน,นะคะให้คลิกขวาที่ Display Area เลือก Data Frame Property ค่ะไปที่ General ในช่อง Map และช่อง Display นะคะให้เปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรค่ะเลือก OK ค่ะ เราก็จะได้ชั้นข้อมูลที่มีค่าพิกัดนะคะและจะสามารถกำหนดมาตราส่วนให้กับชั้นข้อมูลได้การกำหนดมาตราส่วนทำได้โดยเลือกมาตราส่วนที่กำหนดขึ้นมาหรือทำการกำหนดเอง แล้วก็ทำการกำหนดหน้าตรส่วนลงไปในช่องค่ะกดแอดค่ะและกดโอเค จะปรากฏรูปก,การเปลี่ยนแปลงมาตราส่วนนะคะการกำหนดระบบพิกัดภูมิศาสตร์ไปที่อาทูลบ็อกค่ะไปที่ด a ต a ไปที่ Data า a n เน e เมน t ค่ะ ไปที่ Projection and Transformation ค่ะไปที่ Define Projection ค่ะช่อง Input เลือกชั้นข้อมูลที่จะทำการกำหนดระบบพิกัดช่อง coordinate system เปลี่ยนระบบพิกัดเป็น WGS 1984 UTM zone 47N ค่ะจากนั้นกดโอเคค่ะ จากนั้นให้คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลเจ้าพยาค่ะเลือก Property ไปที่ซอสค่ะให้ดูที่โปรเจกตนะคะจะเห็นว่าเป็นค่าท,ทีิกัดที่เราต้องการแล้วค่ะจากนั้นกดโอเคค่ะ การแปลงระบบทิกัดภูมิศาสตร์หรือโซนให้เราทำการเปิดเอกาสารใหม่ขึ้นมาเปิดชั้นข้อมูลทันที่ค่ะ ในชั้นข้อมูลทันที่นะคะจะมีระบบพิกัดเป็น GCS WCS 1 9 8 4ค่ะจากนั้นให้ไปที่อ r ตูนบล็อกค่ะเลือก Data Management ค่ะเลือก Projection and Transformation ค่ะแล้วก็เลือก Feature ค่ะ แล้วก็เลือกโปรเจกต์ค่ะช่อง input ให้เลือกชั้นข้อมูลที่จะแปลงระบบพิกัดช่อง output ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บค่ะ ต้องเอา u t Coordinate System ให้ใส่ระบบพิกัดตามความต้องการค่ะเลือกโอเคค่ะ ปากฏผลดังภาพนะคะการแปลงพื้นหักฐานเปิดชั้นข้อมูลโทวินง w c s 84 u t n 47ขึ้นมาค่ะซึ่งข้อมูลนะคะจะเป็นระบบ w c s 1984จากนั้นเปิดชั้นข้อมูล b บคอเดห ขึ้นมาค่ะซึ่งเป็นระบบ i n น e 1975นะคะซึ่งจะไม่ซ้อนทับก,กับชั้นข้อมูลโฟว w นเราจึงต้องแปลงค่าพื้นหลักฐานอ้างอิงให้เหมือนกันค่ะให้คลิกที่ชั้นข้อมูลบนข้อค่ะแล้วคลิกที่วิวค่ะเลือก Data Frame Property ค่ะ ไปที่ coordinate system ค่ะเลือกโฟลเดอร์ชื่อ layer ค่ะเลือก co wing ค่ะเลือก wcs 8 4ม t m 4 7่ค่ะจากนั้นให้เลือก transformation ค่ะกด new ค่ะ ให้ทำการใส่ค่า x กว่า z ค่ะค่า x ใส่206ค่ะค่า y ใส่ใสแต่ละยค่ะค่าแทใส่295ค่ะจากนั้นเลือกโอเคค่ะและเลือกโอเคค่ะ เลือกโอเคค่ะจะปรากฏผลการแปลพื้นที่หลักฐานอ้างอิงเราจะทำการเซฟเป็นเชฟไฟล์นะคะให้คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลเลือก d a t a ค่ะเลือก EXPORT d a t a ค่ะเลือกโอเคค่ะ ทำการแอปเพน App ain, เปิดชั้นข้อมูลที่เราใช้ขึ้นมาค่ะจากนั้นไปที่อาคุณบอ์เลือก Data Management เลือก general เลือกแบบเพค่ะช่องอินพุตให้เลือก LU ห้าห่สามแส่วนช่องถัดมานะคะเลือก LU 153่งห้า หนึ่งสามปดหนึ่งค่ะช่องติกมากนะคะเลือกโนเทสค่ะเลือกโอเคค่ะ จะปรากฏผลลัพธ์ดังภาพค่ะการทำีรานะคะให้ทำการเปิดชั้นข้อมูลออเดอร์กับเตาขึ้นมาค่ะ จากนั้นไปที่อาคูณบอกค่ะเลือกอนาลิซิสทูลเลือก Overlay ค่ะเลือก E อีค่ะช่อง Input เลือกชั้นข้อมูลซอค่ะชอ e ่อง E อีเลือกชั้นข้อมูล Water ค่ะ ต้องเอาพุทให้ใส่โฟลเดอร์ที่จะเก็บและตั้งชื่อค่ะเลือกโอเคค่ะจะปรากฏผลลัพธ์ดังภาพค่ะการจัดกลุ่มข้อมูลใหม่ เปิดชั้นข้อมูลปลาจีนเดมค่ะ<ม>แล้วทำการเปลี่ยนสีชั้นข้อมูลค่ะ ไปที่อาคูนบ็อกเลือกส p ปเชียล n อนาลิซิสทูเลืออรีคาร์ดค่ะเลืออรีคาร์ดไ i f y ช่องอินพุตใส่ชั้นข้อมูลปาจีนเด็มค่ะช่อง รีคาฟฟิลเลือกฟิลตามที่ต้องการจะจัดกลุ่มจากนั้นเลือกรีคาร์ฟซีฟายค่ะเปลี่ยนเป็นคลาสสค่ะ เปลี่ยนเป็นแมนนวลค่ะใส่ค่าสูงสุดของแต่ละคัสค่ะ เลือกโอเคค่ะในช่องเอาพุทให้ใส่โฟลเดอร์ที่จะทำการเก็บไฟล์ค่ะเลือกโอเคค่ะ จะปรากฏผลลัพธ์การรีคัฟพี่ไฟดังภาพค่ะ